กับชีวิตของมนุษย์ทุกคนในยามที่ยังไม่มีบททดสอบจากอัลลอฮ์เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา สำหรับคนที่ไม่ได้รู้ศาสนาก็จะสามารถดำเนินชีวิตไปได้ ด้วยการหาด้วยการกอบโกยด้วยการแสวงหาปัจจัยทางดุนยาอย่างบ้าคลั่ง แต่เมื่อ วินาทีใดหรือช่วงชีวิตในช่วงใดเผชิญกับบททดสอบของอัลลอฮ์คนเหล่านั้นจะไม่รู้วิชาชีวิตที่จะปฏิบัติในขณะที่เผชิญกับความทุกข์ร้อน แล้วในที่สุดปัญหานี้มันก็เกิดขึ้น ฆ่าตัวตายคิดตัดพ้อกับชีวิต แล้วดิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อในปัจจุบันนี้เนี่ยบางคนอ่านข่าวแล้วก็ นะครับคิดว่ามันก็เป็นเป็นเหตุผลของคนกลุ่มหนึ่งที่น่าจะดีนะหมายความว่าเกิดปัญหาอะไรต่างๆแล้วนะครับคิดฆ่าตัวตายเมื่อฆ่าตัวตายไปแล้วมันน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตก็มีการแพร่สะพัดข่าวต่างๆเหล่านี้ออกไป แล้วในที่สุดสังคมของเราอันเนื่องมาจากวิชาศาสนาวิชาแห่งชีวิตที่จะมาปฏิบัติ ในขณะที่ชีวิตเผชิญกับความทุกข์ร้อนนั้นไม่ได้รู้วิชานี้เลย หมายว่าวิชาที่ว่าในเรื่องอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้เรียนรู้ในวิชาต่างๆเหล่านี้เลยเมื่อปัญหามันเกิดขึ้นไม่รู้จะไปขอใคร ไม่รู้จะไปหวังความโปรดปรานจากใคร ไม่รู้จะไปหาใคร ที่ตนเองจะสามารถพึ่งเขาได้ ในที่สุด ก็มีประตูเดียวนะครับที่คนในสังคมยุคท้ายๆคิดว่ามันน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนั่นก็คือการฆ่าตัวตาย นี่เป็นสิ่งที่อุลามะได้อธิบายเอาไว้ นักวิจัยบางท่านนะครับเขากล่าวว่าการฆ่าตัวตายนั้น เป็นสิ่งที่มันแพร่ระบาดไปในสังคม เมื่อกระแสนี้มันเกิดมากยิ่งขึ้น มันก็จะกลายเป็นแฟชั่น และผู้คนทั้งหลายก็จะหันมาแก้ไขปัญหาชีวิตนี้ด้วยการฆ่าตัวตายจนในที่สุด การฆ่าตัวตายจึงกลายเป็นเรื่องของคนในสังคมที่ใช้แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับชีวิต อันนี้นักวิจัยบางท่านนะครับเขาได้กล่าวเอาไว้ ก็เป็นเรื่องที่ผมนำมาเสนอกับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติทุกท่านเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้เราท่านทั้งหลายใช้ความคิดของเรานะครับว่า คนที่เขาไม่มีศาสนา คนที่เขาไม่มีที่พึ่งทางใจ คนที่เวลาเกิดปัญหาขึ้นกับชีวิตแล้วเนี่ยไม่รู้จะวิงวอนขอต่อใคร ไม่เกิดความสงบสุขเลยในขณะที่เผชิญกับปัญหาต่างๆของชีวิตเพราะไม่ได้รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะวินิจฉัยออกมาในลักษณะเช่นนี้ คิดว่าทางออกที่ดีที่สุดคือการฆ่าตัวตาย แล้วคนในสังคม โดยเฉพาะในยุคที่ห่างไกลต่อศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะหันมาเห็นดีเห็นงามกับกับกระแสค่านิยมตรงนี้และในที่สุดเมื่อปัญหามันเกิดขึ้น นิดหน่อยก็ฆ่าตัวตาย จะเห็นได้ว่าคนที่ฆ่าตัวตายในยุคปัจจุบันนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศเราประเทศเดียวนะครับน้อยใจพ่อแม่ก็ฆ่าตัวตายสอบเอนทรานเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ก็ฆ่าตัวตาย โมโหนิดหน่อยฆ่าตัวตาย ปัญหาเล็กๆน้อยๆ ที่มันเป็นกระแสไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นกระแสที่มันเกิดขึ้นในสังคมในจิตสำนึกของคนในสังคมบอกว่าปัญหาเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วทางออกที่ดีที่สุดคือการฆ่าตัวตายกระแสนี้เมื่อมันแพร่สะพัดออกไปในสังคมคนเขาก็จะนิยมฆ่าตัวตายกันเมื่อปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นในชีวิตแม้ว่าจะเป็นปัญหาเล็กน้อยก็ตามแต่ บางคน กินยาฆ่าตัวตายกันทั้งครอบครัวเลย เพราะอันเนื่องมาจากเกิดปัญหานะครับหาเงินทองไม่ทันไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับก็กินยาฆ่าตัวตายก่อนที่ตนเองจะกินยาฆ่าตัวตายก็กรอกใส่ปากภรรยากรอกใส่ปากลูกๆนะครับหลายหลายคนและตัวเองก็กรอกใส่ปากของตนเอง แล้วก็ตายทั้งครอบครัวในในที่สุดนะครับนี่เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคม มันก็ตรงกับประเด็นที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า วันกิยามะห์วันอวสานโลกเนี่ยยังไม่เกิดขึ้น จนกว่าบุคคลในสังคมเมื่อเผชิญกับปัญหาชีวิตพอเดินผ่านหลุมฝังศพ อยากจะตายแล้วก็ไปนอนในหลุมศพ หมายความว่าการคิดฆ่าตัวตายก็จะเกิดขึ้นในสังคมมุสลิมเนี่ยนะครับแต่เฉพาะอย่างยิ่งอาจจะไม่ใช่สังคมมุสลิมอย่างเดียวนะครับในสังคมมนุษย์เนี่ยก็จะมีการคิดในลักษณะเช่นนี้กันอย่างมากมาย ในหลักการของศาสนาพี่น้องมาดูนิดหนึ่งนะครับว่า หลักการของอิสลามนั้น การฆ่าตัวตายเป็นเรื่องที่เป็นบาปใหญ่ และเป็นบาปที่จะทำให้คนคนนั้นเนี่ยนะครับได้รับการลงโทษ ได้รับการสอบสวนแล้วก็ได้รับการทรมานอย่างรุนแรง ในนรกยะฮันนัมในวันแห่งการพิพากษา มาดูหะดีษนี้นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวเอาไว้รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์บันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมิดี ท่านนบีได้กล่าวว่ามันกอตะละนัฟซะฮูบิฮะดีดะติน ฟะฮะดีดะตุฮูฟียะดิฮิ ยะตะวัจจะอุบิฮาฟีบัตนิฮิ ฟีนาริญะฮันนัมคอลิดันมุคลิดันฟีฮาอะบะดา ใครก็ตามแต่ที่ฆ่าตัวตาย ด้วยการใช้เหล็กแหลมหรือมีดแหลมๆเนี่ยแทงตัวจนกระทั่งตายจากโลกนี้ไป ไปในวันกิยามะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลงโทษเขา ในลักษณะนี้ครับพี่น้องให้มือของเขาเนี่ยกำมีดกำเหล็กแหลมๆเอาไว้ในมือ แล้วก็แทงที่ตัวของเขานะครับแทงอย่างเนี้ยเรื่อยไปเหมือนกับสภาพที่เขาฆ่าตัวตาย ไปแทงในไหนครับ เขาแทงตามตัวของเขาเพื่อที่จะฆ่าตัวให้ตายแต่ความตายมันไม่เกิดขึ้นแล้วครับในโลกกิยามะห์หรือในวันกิยามะห์เขาจะเข้าสู่นรกญะฮันนัมแล้วก็ทรมานตัวเองเหมือนดังสภาพที่เขาได้ฆ่าตัวเองตายแต่ในดุนยาเนี่ย ชีวิตมันตาย พอไปในโลกอาคิเราะห์แล้วจะแทงตัวเองอย่างไรก็ตามแต่จะเจ็บปวดทุกข์ทรมานขนาดไหนก็ตามแต่หยุดแทงก็ไม่ได้เพราะเป็นคำสั่งว่าจะต้องแทงในในที่สุด อัลลอฮ์สั่งให้มือแทงทั้งทั้งที่ใจนี่ไม่อยากจะแทงก็ตาม ก็จะถูกมีมือของตัวเองนี่นะครับ คนคนนั้นจะถูกมือของตัวเองเนี่ยแทงไปที่ตัวตลอดเวลา โดยที่ความตายก็ไม่เกิดขึ้นจะเจ็บปวดรวดร้าวที่สุดนี่คือการทรมานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับบุคคลที่ฆ่าตัวตายในลักษณะที่แทงตัวเองตาย มาดูอีกนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกต่อไปอีกว่า วะมันชะริบะซุมมันฟะกอตะละนัฟซะฮู ฟะฮุวะยะตะฮัสซาฮูฟีนาริญะฮันนัมคอลิดันมุคลิดันฟีฮาอะบะดา ผู้ใดก็ตามแต่ ที่ กินยาพิษฆ่าตัวเองตาย ไปในวันกิยามะห์อัลลอฮ์ให้ไปอยู่ในนรกญะฮันนัม แล้วยาพิษนั้นแหละ ก็จะถูกดื่มถูกกรอกเข้าไปในปากของเขา แล้วเขาก็จะทรมานอยู่อย่างนั้นกินทีไรก็ทรมานทุกทีอยากจะตายก็ตายไม่ได้ เพราะถ้าเกิดว่าความตายมันเกิดขึ้นอีกตรงนั้น มันก็จะถูกทรมานประเดี๋ยวประดาวแล้วก็จะตาย โลกดุนยาเนี่ยสามารถที่จะดื่มยาพิษแล้วก็ตายได้ พอไปถึงโลกอาคิเราะห์แล้วยังไงอยากจะตายอย่างไรก็ตายไม่ได้ นี่คือโทษทันที่คนที่ฆ่าตัวตายจะได้รับโทษทันที่เจ็บปวดอย่างนี้ ในวันกิยามะห์ในนรกญะฮันนัมนะครับแล้วสุดท้ายท่านนบีก็บอกว่า ฟะมันกอตะละนัฟซะฮูฟะฮุวะยะตะรัดดา วะมันตะรัดดาฟี มินญะบะลิน ฟะฮุวะยะตะรัดดาฟีนาริญะฮันนัมคอลิดันมุคลิดันฟีฮาอะบะดา ผู้ใดก็ตามแต่ที่กระโดด นะครับกระโดด กระโดดจากที่สูงนะครับ เอาร่างกายของตัวเองนะมากระแทกพื้นข้างล่างแล้วก็ตายหมายถึงกระโดดตึกตายกระโดดหน้าผาตาย อย่างนี้นะครับเขาจะได้รับการทรมานเช่นเดียวกัน ในวันกิยามะห์ในนรกญะฮันนัมก็จะถูกนะครับจับโยนลงมาจากที่สูงมากระแทกพื้นหินดินแข็งๆในเบื้องล่างแล้วชีวิตของเขาก็จะได้รับการทุกข์ทรมานอย่างนั้นเนี่ยนะครับในหะดีษบอกว่าคอลิดันมุคลิดันฟีฮาอะบะดาในระยะเวลาที่ยาวนานมากนะครับที่ถูกทรมานในนรกญะฮันนัม นี่เป็นโทษทันของคนที่คิดฆ่าตัวตายแล้วก็สามารถที่จะฆ่าตัวตายได้สำเร็จไปในวันกิยามะห์โดนลงโทษที่รุนแรงมาก ดังนั้นเรื่องนี้ส่วนใหญ่แล้วจึงไม่เกิดขึ้นกับวิถีชีวิตของผู้ศรัทธาแต่มันก็ได้เกิดขึ้นในสังคมอย่างมากมายนะครับโดยเฉพาะคนที่ไม่มีศาสนาแล้วก็โดยเฉพาะคนที่ห่างไกลจากศาสนาของอัลลอฮ์สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณหนึ่งตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ สรุปสัญญาณวันกิยามะห์ หรือสัญญาณวันอวสานโลก ในสัญญาณที่ สิบเก้า ตรงนี้ตามที่บรรดาอุลามะได้ให้ข้อสรุปเอาไว้ก็คือคนในสังคมจำนวนมาก จะคิดสั้นแล้วก็ตัดพ้อแก่ตนเองว่าน่าจะตายไปเสียได้ก็ดีจึงคิดฆ่าตัวตายเพื่อหนีความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นกับชีวิตนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์